ลือ iPhone 13 Pro Max ไม่มีพอร์ตเลย ชาร์จไร้สาย MagSafe เท่านั้น iPhone 12 Pro มีต้นทุนทางฮาร์ดแวร์ราว หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสิบ บาท โดยชิปโมเด็ม ห้าจี เป็นชิ้นส่วนที่แพงที่สุด สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า กับข่าวคราวของ iPhone 13 ครับ ที่บอกว่าไม่มีพอร์ต หรือ iPhone 13 Pro Max ไม่มีพอร์ตเลย ชาร์จไร้สาย MagSafe เท่านั้น และรองรับ ห้าจี คาดว่าจะทำลายสถิติยอดขาย มีรายงานว่ามีข้อมูลหลุดออกมาเกี่ยวกับ iPhone รุ่นใหม่หรือ iPhone 13 ที่ไม่มีพอร์ตเชื่อมต่อสำหรับการชาร์จแล้ว โดยจะชาร์จผ่าน MagSafe เท่านั้น ตามที่แหล่งข่าวชื่อ แอท จอห์น อันเดอร์สกอร์ พอเซอร์ ได้โพสต์บน Twitter เมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ไม่ใช่ว่า iPhone 12 ทุกรุ่นในปีหน้าจะมีพอร์ตน้อย แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น เขาอธิบาย MagSafe เป็นสะพานเชื่อมต่อระหว่างการชาร์จไร้พอร์ต และนอกจากนี้ยังเป็นวิธีที่ Apple สามารถรักษาสิ่งที่เป็นกรรมสิทธิ์ของตนเองไว้ได้ โดยไม่ต้องให้สิ่งที่เป็นมาตรฐานสากลอย่าง ยู เอส บี ซี สำหรับ MagSafe ยังมีข้อมูลจำกัดในเรื่องของความเร็วในการชาร์จ โดยให้กำลังไฟที่ สิบห้า วัตต์ และสำหรับ iPhone 12 mini รองรับสูงสุดที่ สิบสอง วัตต์ แต่ก็มีความหวังสำหรับ iPhone 13 ในปีหน้าที่จะมาทลายข้อจำกัดนี้ และ iPhone 13 Pro Max จะมีอายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่ยาวนานที่สุดด้วย การไม่มีพอร์ตสำหรับเชื่อมต่อการชาร์จ จะทำให้ Apple มีพื้นที่เพิ่มขึ้นสำหรับการเพิ่มขนาดแบตเตอรี่ให้ความจุมากขึ้น รวมไปถึงหน้าจอแสดงผลโปรโมชั่น แอล ที พี โอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และการกลับมาของ Touch ไอ ดี ก็อาจจะได้เห็นในรุ่นใหม่นี้เช่นกัน iPhone 12 Pro มีต้นทุนทางฮาร์ดแวร์ราว หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสิบ บาท โดยชิปโมเด็ม ห้าจี เป็นชิ้นส่วนที่แพงที่สุด Apple วางจำหน่าย iPhone 12 Pro ในราคาเริ่มต้น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สามหมื่นสองร้อยเก้าสิบ บาท แต่ต้นทุนของส่วนประกอบทั้งหมดมีมูลค่า สี่ร้อยหก ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสิบ บาท จากการประเมินของ Formalo Techno Solution ผู้เชี่ยวชาญด้านการวิจัยในโตเกียว แผงจอแสดงผล โอ แอล อี ดี ของ iPhone รุ่น Pro ในปีก่อนๆ ถือเป็นชิ้นส่วนที่มีมูลค่าสูงสุด จนกระทั่งปีนี้ iPhone รองรับ ห้าจี เป็นครั้งแรก โดยใช้ชิปโมเด็ม ห้าจี Snapdragon เอ็กซ์ ห้าสิบห้า ของ Qualcomm และกลายเป็นชิ้นส่วนที่มีมูลค่าสูงกว่าแผงหน้าจอแสดงผล โอ แอล อี ดี ของ Samsung ต้นทุนชิ้นส่วนของ iPhone 12 Pro โมเด็ม Qualcomm Snapdragon เอ็กซ์ ห้าสิบห้า ห้าจี ราคา เก้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท แผงจอแสดงผล โอ แอล อี ดี จาก Samsung ราคา เจ็ดสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ชิปประมวลผล เอ สิบสี่ Bionic ราคา สี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว หนึ่งพันสองร้อยสิบ บาท ความจำ เอส เค Hynix ดราม ดี อาร์ เอ เอ็ม ราคา สิบสองจุดแปด ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สามร้อยเก้าสิบ บาท หน่วยความจำแฟลชจาก Samsung ราคา สิบเก้าจุดสอง ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว ห้าร้อยแปดสิบ บาท เซ็นเซอร์กล้อง Sony ซี เอ็ม โอ เอส ราคา เจ็ดจุดเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สองร้อยสี่สิบ บาท โฟมาโล เทคโนโซลูชันยังพบว่าชิ้นส่วนของ iPhone 12 Pro ส่วนใหญ่จะมาจากเกาหลีใต้ ยี่สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ รองลงมาเป็นบริษัทในสหรัฐอเมริกาและยุโรปในสัดส่วนเท่ากัน ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังพึ่งพาส่วนประกอบจากประเทศจีนน้อยที่สุดเพียง สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ที่มานิกเกอิ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วย ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ สวัสดีครับ